ผมจะไปแจ้งความดำเนินคดี พนักงานสอบสวนจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องไม่รู้แต่คุณต้องเป็นผู้ต้องหาแน่คุณต้องประกันตัวชั้นพนักงานสอบสวน
สวัสดีครับ ผมก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ท่านเรวัชได้พูดไปเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับ ว่าท่านจะดำเนินคดีกับบุคคลสองคนนะครับ คนหนึ่งก็จะเป็น ติ๊กต็อกเกอร์นะครับ อีกคนหนึ่งก็จะเป็นยูทูบเบอร์ที่ได้ออกมาทำคลิปด่าท่านนะครับ โดยถ้อยคำที่รุนแรง ท่านก็บอกว่าท่านจะไม่ยอมนะครับ แม้ว่าพนักงานสอบสวนจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องก็ตาม อัยการจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องก็ตาม แต่คุณก็จะกลายเป็นผู้ต้องหาแน่นอนนะครับ แล้วก็จะต้องประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ ขออนุญาตท่านเรวัชด้วยนะครับ ขออนุญาตนำคลิปของท่านมาตัดต่อลงในช่อง YouTube นะครับ ฝากทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากไปกดติดตามช่องท่านเรวัชด้วยนะครับ ผมจะแปะด้านล่างนี้นะครับ ชื่อช่องโจเรวัชกลิ่นเกษรนะครับ โดยท่านก็จะมาไลฟ์สดนะครับ ผ่านทางช่องนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปที่ท่านเรวัชพูดถึงนะครับ ว่าท่านจะฟ้องใครบ้างนะครับ
คนที่ด่าผมนะ อยู่ที่ท่าปลาอุตรดิตถ์นะครับมาออกสื่อด่าผมนะครับผมจะไปแจ้งความดำเนินคดีไอ้พวกไปด่าเขาออกสื่อมันกระจายไปทั่วประเทศทั่วโลกผมเสียหายนะครับพนักงานสอบสวนจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องไม่รู้แต่คุณต้องเป็นผู้ต้องหาแน่อัยการจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องไม่รู้แต่คุณต้องเป็นผู้ต้องหาแน่นะครับคุณต้องประกันตัวชั้นพนักงานสอบสวนนะครับผมเนี่ยจะไปแจ้งความไอ้ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะชื่อไอ้อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะคนหนึ่งแล้วก็ไอ้คนเลี้ยงควายนั่นคนหนึ่งที่มาด่าผมเนี่ย
ขอถอนคำว่าตำรวจแก่ ผมขอถอนคำว่า เดี๋ยวท่านอยู่อีกไม่กี่ปี ท่านก็แก่ตาย ผมขอถอนคำพูดว่า ไปหนักบนหัวพ่อหัวแม่ใคร ผมขอถอนคำพูดทั้งหมดที่พูดแล้วมันดูรุนแรงไปนะครับ
อีกคนหนึ่งเนี่ยผมยศพลตำรวจโทมาเขียนพันตำรวจโทแล้วพูดบอกผมนี่ไอ้แก่ติดโซเชียลหกโมงเช้าก็ขึ้นมาไลฟ์ซึ่งผมไม่เคยมาไลฟ์ผมไลฟ์เฉพาะวันหยุด
ผมผิดตรงที่ว่าท่านผมนั้นไปลดยศของท่าน ตรงนี้ไม่มีเจตนาจริงๆกับท่าน ผมนั้นไปด่าท่านว่าแก่ไลฟ์สดทุกวัน ผมไม่มีคำไหนที่ด่าท่านว่าแก่ มีใช่เรื่องราวของการที่ว่า ผมบอกว่าท่านติดโซเชียล
แต่คุณมากล่าวหาผมว่าผมหกโมงเช้าก็มาไลฟ์คนก็มองว่าไอ้นี่แก่เพ้อเจ้อหรือเปล่าหกโมงเช้ามาไลฟ์เดี๋ยวผมจะฟ้องมันนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ผมเสียหาย เร็วๆนะ ศาลจำคุกสองปี ปรับ สามหมื่นบาทผมฟ้องอนุชิตไปแจ้งความดำเนินอนุชิตไปผมก็ไปเรียนท่านอัยการกับศาลนะครับว่าผมไม่ติดใจเอาความครับเพราะเขาทำคลิปขอขมาลาโทษผม เจ็ดวันแล้ว แล้วผมบอกไปบวชซะไอ้สัตว์ไปบวชมึงไปบวชก่อนพระอาทิตย์ตกดินมันก็ไปบวชผมก็โอเค ศาลยังลงโทษจำคุกสองปีปรับสามหมื่นบาท เดี๋ยวจะดัดสันดานไอ้สองคนนี้ นะครับแต่เรื่องคาใจไม่จบหรอกไอ้สัตว์ มันต้องได้รับผลกรรม นะครับต้องไม่ให้มีโอกาสได้ไปพูดว่าใครได้อีกนี่ด่าพ่อล่อแม่ผมไอ้ผมแก่จนอายุรุ่นพ่อเขาแล้วนะมาด่าพ่อล่อแม่ผมนี่ยอมไม่ได้หรอก ยอมไม่ได้หรอกนะครับ
จากที่ผมไปฟังคลิป ของทั้งสองคนที่ท่านเรวัชจะฟ้องนะครับ เขาก็ออกมาทำคลิปขอโทษท่านเรวัชไปแล้วนะครับ โดย ติ๊กต็อกเกอร์ ก็ เขาก็ได้พูดว่า ผมขอถอนคำพูด ทั้งหมด ที่ได้พูดด่าท่านเรวัชไปนะครับ แต่สุดท้ายเขาก็ยังบอกว่าโดยแนวทางของผม ความคิดของผมยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือ เขาคิดว่าการที่ตำรวจแต่งเครื่องแบบ ไปจดทะเบียนสมรสกันแล้วก็มีการหอมแก้มมีการจุ๊บกัน ปากชนแก้มนิดหน่อยปากชนปากนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ย เขามองว่า มันไม่เป็นความผิดนะครับ แล้วก็ส่วนยูทูบเบอร์ก็ได้ทำคลิปออกมาขอโทษท่านเรวัชเช่นกันนะครับ แต่ท่านเรวัชก็บอกแล้วว่า ไม่ยอม ก็จะทำให้เป็นตัวอย่าง ว่า จะได้ไม่ไปปากดีใส่ใครอีกนะครับ ก็ต้องรอดูว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ ท่านเรวัชอาจจะไม่ติดใจเอาความนะครับอาจจะ ไม่ดำเนินคดีใดๆนะครับ